สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้อง มายาม มายามไปเก่าแล้วครับผมพี่น้อง มายามเบ็ดไอ้เหยื่อเขียดคือเก่า แต่เป็นไม้ใหม่พี่น้อง เป็นไม้ห่วยคือเก่าแต่เป็นไม้ใหม่ อ่ะจะเบาจูบเบาอย่างน้องพี่น้องเนาะอ่ะ จะได้กะ มารอลุ้นน้ำกันครับผมพี่น้อง นี่เป็นเป็นห่วยขึ้นไป ยาวๆครับผมพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งไอ้ อันแรกพี่น้อง รุดครับผม นี่ หลังแรกก็รุดเลยครับผมมันนี่กระแดด ออกแล้วพี่น้อง อากาศอบอุ่นพี่น้องมันนี่อากาศอบอุ่น บ่หนาวพี่น้อง อ่ะนี่ก็มีหมอกมีนะลงอยู่พี่น้อง แต่มื้อนี้บ่โยกมาเศร้าอยู่อ่ะไปลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพี่บ่โจบ่ได้ ใส่ให้เบิ่งพี่น้องกะใส่มาหลายคลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะกะเฮามาลุ้นไปกันยาวๆเลย ล้างสองครับผมพี่น้องโอ้น้ำแห้งพี่น้อง น้ำแห้งครับผม เขียดเท่ากันยังนอน อยู่พี่น้องนี่เขียดยังติงอยู่ เนี่ยเขียดครับผม นี่เขียดอีโมครับผมพี่น้อง อ่ะไปกันต่อครับผม เบื้องล่างนี่พี่น้อง มันอีหยังล่ะมันป่าพี่น้องโอ้ งูครับผมพี่น้อง นี่ เป็นงูครับผม มากินเขียดโอ้โตโอ้รุดแล้วครับผมพี่น้อง ไปแล้ว อ่ะยังบ่เห็นโตยังบ่เห็นโตป่าพี่น้อง ไปกันต่อครับผม มีโตให้พี่น้องเขาเห็นบ่ล่ะครับผมพี่น้องมื้อนี้ อ่ะบอกว่าแนวใดกะไปรุ่นน้ำกันยาวๆครับผมครับผมพี่น้อง ตอนนี้บ่โจกัน ยังมาจากข้างใต้พี่น้อง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนพี่น้อง เลาะตามห้วยขึ้นไปข้างบน อ่ะไปเบิ่งกันเลยครับผมพี่น้อง กับเสานี่ สิหมานบ่หมานครับผม สิมีตัวให้พี่น้องเขาเห็นบ่มื้อนี้ กับห่วยไหม ไม้ไหมครับผมพี่น้อง โอ้เขียกยังเหลืออยู่ครับผมพี่น้อง นี่ไม้นี่ นี่คือเก่าครับผมเขียกยังคือเก่า ไปต่อครับผม มาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผม คันกงครับผมพี่น้อง ลุ้นน้ำกันเป็นตัวแรกบ่ครับผม เป็นตัวแรกบ่พี่น้อง เป็นตัวแรกบ่ละพี่น้องเอ้ย อย่ามากจน สิเบิดละพี่น้อง โอ้ ยังนี่พี่น้อง โอ้ เรียบร้อยพี่น้องตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่แต่ตายเลยพี่น้อง โอ้ ตายเลยตัวใหญ่พี่น้อง นี่ โอ้ ใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้แต่ตายแล้วครับผมพี่น้อง นี่ อุ๊บอู้ นี่ แต่ตายแล้วครับผม อ่ะตัวแรกแหกมันพี่น้อง ตัวแรกแหกมันเข้ามาแล้วครับผม อ่ะ ตัวแรกแหกมันครับผม ถึงตะเวนคือพี่น้อง นี่ อ่ะ ตัวแรกแหกมันมาแล้วครับผม นี่ครับผม อ่ะไปลงกันต่อครับผมได้อีกหลายหลังอยู่ ไปลงกันดีครับผม โอ้พี่น้อง ไม้นี่เป็นได้ โอ้ปลาซิวหลายๆพี่น้องปลาซิวต่อยพุ่นนะ หมูปลาซิวครับผมพี่น้อง แม่นไว้ครับผมเนี่ย โอ้ โอ้ นี่ปลาซิวครับผม อ่ะ นี่ ปลาซิวตอดกินเบิดก่อนพี่น้องเอ้ย ครับไม้นี่ ไม้ก็ดีอยู่ได้พี่น้องเป็นไอ้จอกเป็น เป็นแบบนี้ฟักตบพี่น้อง กับไม้ก็คืออยู่แต่ เพิ่งได้แต้มเดียวครับผมพี่น้อง ยังเพิ่งได้แต้มเดียว ก็ใส่ก็งามอยู่พี่น้องแต้มตายแล้ว อ่ะแล้วอีก บอกกี่หลังแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันยาวๆครับผม มาเบิ่งหลังนี่พี่น้อง เป็นอีหยังพี่น้องกงๆพี่น้องอู้ อู้อู้ อู้อู้ อู้ยังพี่น้อง ยังแล้วครับผม ยังเลยพี่น้อง โอ้ งูบ่พี่น้อง โอ้งูเด้อพี่น้องงูโอ้ตัวใหญ่พี่น้อง งูกินปลาปลากินเบ็ดพ่อพี่น้อง นี่ โอ้ช่อนใหญ่ครับผมพี่น้อง ช่อนใหญ่ครับผม ช่อนใหญ่เลยพี่น้อง งูก็กินพี่น้องงูกินปลา นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง ตักขึ้นมากันก่อน ตักมาก่อนครับผม โอ้พี่น้อง มันไม่ยอมปล่อยเลยครับผมพี่น้อง ดำมิดเลยพี่น้อง นี่ โอ้งูตัวใหญ่ครับผมพี่น้อง ธรรมดาอีหลี แป๊บนึงครับผมพี่น้องแป๊บนึง ประโยชน์เช่นอะไรดี โอ้ไม่ยอมปล่อยเลยพี่น้อง เบิ่งเอาครับผม เบิ่งเอาโอ้งูว่ะโคตรโพดพี่น้อง งูอย่างครับผมพี่น้อง ปลากระรุ่นรุ่นบิ๊กเลยครับผม อย่าหลุดเด้อ เบิ่งพี่น้อง โอ้ แล้วก็มีพี่น้อง ไม่ยอมปล่อยเลยครับผมพี่น้องมันไม่ยอมปล่อยเลย โอ้ เฮ็ดอะไรดี แป๊บนึงครับผมพี่น้องแป๊บนึงแป๊บนึงดี โอ้บ่จั่ว บ่เคยเห็นพี่น้อง มันงับขีบมันเลยพี่น้องนี่ งูตัวนี้ เมื่อกี้ไกลครับผม โอ้บ่คิดบ่ฝันจะได้เจอแบบนี้พี่น้อง งูยังตัวใหญ่กระโดดเนาะ โอ้ ปลากระตัวใหญ่พี่น้อง อาจจะเป่าโจกขอวิธีเฮ็ดวิธีเฮ็ดมันก็พี่น้อง ไงครับพี่น้องงูตัวนี้พี่น้อง โอ้ โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องโอ้งูตัวใหญ่พี่น้อง ใหญ่ครับอีหลีงูตัวนี้พี่น้อง ปลากับตัวใหญ่ครับผม นี่ ครับผม โอ้ กัดขี้ปลาพี่น้องงูตัวนี้ ขึ้นเป็นคนก่อนครับผม อึบโอ้ รุ่นนี้พี่น้อง ใหญ่เลยครับผม ใหญ่เลย นี่ ดำมืดเลยพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่คัก ใหญ่คักพี่น้องใหญ่คักนี่ พอสิผมมีแต้มให้พี่น้องเขาเห็นแล้วพี่น้อง โอ้งูตัวใหญ่ครับผม อ่ะ จะได้กะเดี๋ยวเราไปย้ำกันต่ออีก สี่ห้าหลังพี่น้องใกล้เบิดแล้วครับผมไปครับผม ลงเมืองหลังนี่ครับผมใต้ไฟครับผม อีกนึงอยู่นี่เนาะ อยู่นี่ครับผม <coughs> หลุดครับผมพี่น้อง นี่เป็นไฟพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นไฟใหญ่กว่าตัวที่พ่อโจเคยใส่ ให้เบิ่งคลิปที่แล้วครับผมพี่น้อง เป็นไฟใหญ่กว่าตัวนั้นครับผมหกกอกันพี่น้องหกกอกัน นี่ กับบรรยากาศยามเช้า ไฟน้ำล้นตกมาได้ยินเสียง ธรรมชาติธรรมชาติของอีสานบ้านเฮาพี่น้องหากินแบบบ้านๆสไตล์บ่าวโจบ้าวก็สอยพี่น้องอ่ะฝากกดติดตามน้ำดีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้กำลังใจน้ำกันแน่ ทุกเช้าๆบ่าวโจสิพาพี่น้องมาหาดูหากินแบบนี้แล้วพี่น้องหายามเบ็ด อ่ะ ไปครับผม ครับผม อ่ะล้างไส้ครับผมพี่น้อง นี่ครับผมล้างไส้เฮา อ่ะเบิดแล้วครับผมพี่น้องเบิดแล้ว เบ็ดสามสิบหลังครับผมไต้หวัน อ่ะไปครับผม โอ้ยสองแต้มอยู่ แต้มบิ๊กเลย กะยามเบิ้ลละพี่น้องเบ็ดบาโจ นี่ก็บรรยากาศถึงไงหัวไฟพี่น้อง บาโจยืนอยู่หัวไฟพี่น้องนี่ นี่เป็นไฟขึ้นไปผุนยาวๆผุนพี่น้อง บาโจใส่มาจากทางใต้ผุนพี่น้องใต้ ก็เป็นปลาไอ้ ไอ้ผักบุ้งแน่เป็นผักไอ้ นั่นแน่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราไปพอกันอีกทีนึงครับผมอยู่มองไอ้ รถเฮาพี่น้องไปครับผมผมพี่น้องกะยามมาเบิ้ลเลยพี่น้อง กะเก็บเบ็ดพี่น้องสามสิบหลัง นี่ พออยู่พอกินพี่น้อง บ่ได้หลายกะ ทำได้พ่ออยู่พอกินแหละครับผมพี่น้องเอ้ย หากินแบบบ้านๆสไตล์ของบ่าวโจ้บ้าวสอยพี่น้องพี่น้องเนาะ บ่ได้ ได้หลายกะพอได้กินอยู่ หากินแบบ อีสานบ้านเฮาพี่น้องกะ ยากลำบากกะหลาย กะแห้งแล้งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ นี่คือผลงานเฮาพี่น้องนี่ ผม สองตัวบิ๊กบุ้มครับผม คุ้มอยู่พี่น้องกับไม้นี่ เหยื่อเขียดเฮา ยังไงก็ฝากติดตามนี้ด้วยพี่น้องเด้อฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งที่เขาเบิ่งคลิปของบ่าวโจ้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้กับบิ๊กบุ้มครับผม นี่ ใหญ่ดำบึ้ดเลยครับผม นี่ ตัวนี้ตายครับผมพี่น้อง ตัวนี้ตาย ตัวนี้ ใหญ่ครับดำเลย นี่ อ่ะ จังไดก็ฝากไว้ซ้ำนี้พี่น้อง เจอกันคลิปหน้า คลิปใหม่ๆคลิปหน้า ว่าบ่าวโจ้สิพาพี่น้องหาอยู่หากินแบบบ้านๆสไตล์บ่าวโจ้แบบใด ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อช่องนี้น้อย จังไดก็ซ้ำนี้พี่น้อง ได้พี่น้องครับผม สวัสดีครับผม